คุณอาจจะยังไม่ให้อภัยเขาแบบเต็มร้อย แต่อย่างน้อยเอกนิษฐ์ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมทุ่มเทให้กับทีมชาติแค่ไหน กลับไปในเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้2-1
หลายคนก็คงโฟกัสไปที่บรรดานักเตะใหม่ๆที่อิชิอิทดลองใช้งานในเกมนี้
แต่อีกหนึ่งคนที่ถูกแฟนบอลจับตามองกับการฝ่าดราม่าคัมแบ็กมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบ 9 เดือน
แน่นอนว่าความขุ่นเคืองของแฟนบอลบางท่านมันก็ยังคงอยู่
ถึงน้องมันจะออกมาขอโทษแล้วก็เถอะ เอกนิษฐ์ปัญญาครับออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้าย การที่แทบจะไม่ได้ลงเกมเลยกับอุรุวะในลีกตลอด 2 เดือนที่ผ่านมาถือว่ามีผลกับจังหวะในการเล่นนัดนี้พอสมควรเลยนะ
จังหวะที่เคยวูบวาบใดๆมันก็หายไปหมด
แต่สิ่งที่ถูกชดเชยเข้ามาในการเล่นแมตช์นี้ของเอกนิษฐ์ก็คือไล่ press สกัดตัดบอลความกระหายในการเล่นโดยเฉพาะในครึ่งหลังที่เอกนิษฐ์ถูกจับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง วิ่งเป็นม้ามาแสดงให้เห็นถึงคุณภาพความเขี้ยวในการซ้อมของฟุตบอลญี่ปุ่น เชื่อว่าการลงสนาม 90 นาทีกับทีมชาติไทยน้องจะกลับไปเล่นที่เจลีกได้อย่างมั่นใจมากขึ้น
แถมอุระวะเรดยังได้มาเซียสกอซ่ากลับมาคุมทีม
บุ๊กก็น่าจะมีบทบาทลืมตา